Look at tu. Molak.
ถ้างั้นก็ช่วยบอกล่วงหน้าสักสองวันนะคะ
เวลาที่เห็นภาพของนักบินอวกาศลอยตัวเบาเหินอยู่บนสถานีอวกาศ เชื่อว่าคงมีคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกไม่ต่างกันว่า อยากจะลองขึ้นไปสัมผัสประสบการณ์ไร้น้ำหนักแบบนั้นบ้างจังเลย คงสนุกน่าดูแต่หากลองมาศึกษากันดูจริง ๆ แล้ว จะพบว่าการใช้ชีวิตอยู่บนยานอวกาศหรือสถานีอวกาศนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย เพราะนอกจากเราจะต้องปรับรูปแบบการใช้ชีวิตทุกอย่างแล้ว ร่างกายของเรายังมีการปรับเปลี่ยนอย่างไม่รู้ตัวด้วย แต่จะมีอะไรกันบ้างนั้น วันนี้พวกเราขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตบนอวกาศมาให้ได้ดูกัน
หนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ร่างกายของคนเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเข้าสู่สภาวะไร้น้ำหนัก โดยเริ่มจากส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าจุดเจ็ดสอง เซนติเมตร ส่วนเหลวต่างๆในร่างกายก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่ศีรษะมากกว่าตอนอยู่บนพื้นดิน ดังนั้นคุณอาจจะเห็นได้ว่ารูปร่างกับหน้าตาของนักบินอวกาศบิดเบี้ยว ผิดรูปไปจากเดิมเล็กน้อย จากผิวหนังที่เคยเหี่ยวย่นก็กลับเต่งตึง กล้ามเนื้อแขนขาเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด
สอง การรับประทานอาหาร ในยุคแรก ๆ นั้น มนุษย์อวกาศจะต้องรับประทานอาหารที่ถูกบดจนมีสภาพกึ่งเหลว โดยการบีบใส่ปากรับประทาน ต่อมาในยุคที่มีกระสวยอวกาศ มนุษย์อวกาศจึงได้รับประทานอาหารที่จัดใส่ในภาชนะ พร้อมอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารเช่นเดียวกับที่นั่งทานบนพื้นโลก ในอวกาศของเหลวจะติดอยู่ในภาชนะที่ใส่ได้เพราะแรงตึงผิวของของเหลว แต่เมื่อกระแทกออกจากภาชนะก็จะเป็นก้อนลอยคว้าง มนุษย์อวกาศสามารถดื่มน้ำได้โดยการใช้หลอดดูด เมนูอาหารที่มนุษย์อวกาศรับประทานนั้นมีหลากหลายชนิด โดยในแต่ละวันจะต้องให้พลังงานเฉลี่ย สามพัน กิโลแคลอรี่ ซึ่งจัดว่าเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง เนื่องจากการใช้ชีวิตในสภาพที่ไร้น้ำหนัก จึงต้องใช้กำลังมากกว่าปกติในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่สำคัญสัดส่วนของสารอาหารที่นักบินอวกาศควรได้รับ ก็จะต่างจากตอนที่อยู่บนโลก เพื่อชดเชยการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่อยู่ในอวกาศ เช่น กล้ามเนื้อหัวใจเสื่อมถอย กล้ามเนื้อขาเสื่อมถอยเนื่องจากการขาดแรงดึงดูด การสูญเสียแคลเซียม
สาม การนอนหลับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการนอนหลับในห้วงอวกาศเป็นเรื่องง่าย เพราะบรรยากาศรอบตัวรายล้อมไปด้วยความมืดมิด แต่ในความเป็นจริงแล้ว ยากเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ เพราะอย่าลืมว่าพวกเขาตกอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ดังนั้นสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งที่นอนก็ต้องมีสายระยงระยางสำหรับผูกติดกับผนังของสถานีอวกาศด้วย โดยห้องนอนบนสถานีอวกาศนั้นแยกเป็นสองส่วนคือ ห้องนอนสำหรับนักบินอวกาศที่มาประจำการ กับแบบถุงนอนของนักบินอวกาศที่ขึ้นมาปฏิบัติภารกิจในช่วงสั้นๆ นอกจากนี้นักบินอวกาศยังต้องกะเวลาสำหรับการพักผ่อนของตัวเองด้วย เนื่องจากในหนึ่งวันบนห้วงอวกาศนั้นมีจำนวนพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกถึง สิบหก ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะนอนพักหลังจากปฏิบัติภารกิจในแต่ละครั้งเสร็จสิ้น และพักเป็นเวลานาน แปด ชั่วโมง โดยในระหว่างที่พวกเขานอนก็จะมีเครื่องดูดอากาศเอาไว้กำจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการหายใจด้วย
ฉันจะทำการบ้านให้เสร็จในวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยทำเวลาผู้หญิงเดินคนเดียว เดินกับเพื่อน
สี่ การอาบน้ำ วิธีการอาบน้ำของนักบินอวกาศมีสองวิธีคือ การใช้ฝักบัวอาบน้ำ และการใช้ผ้าขนหนู สำหรับวิธีแรกนั้นต้องห้องน้ำมีลักษณะเป็นทรงกระบอก ด้านบนติดเพดาน ด้านล่างติดพื้น มีท่อขดเป็นวงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร โดยเมื่อเริ่มอาบน้ำ น้ำจากฝักบัวจะถูกฉีดเข้าไปทั่วร่างกาย และเครื่องดูดอากาศก็จะดูดน้ำและสบู่ที่ติดตัวนักบินผู้อาบและผนังห้องเพื่อประหยัดน้ำ ส่วนวิธีที่สอง การใช้ผ้าขนหนูจะเป็นการ ใช้วิธีฉีดน้ำจากท่อจ่ายน้ำลงบนผ้าขนหนูผืนเล็ก ซึ่งน้ำจะติดผ้าทำให้เหมือนมีเจลบางๆติดที่ผ้า เมื่อแตะผ้าไปบนร่างกาย น้ำก็จะติดผิวและกระจายไปเป็นบริเวณกว้าง จากนั้นก็จะใช้สบู่ทาทั่วตัวเช่นเดียวกัน แล้วเช็ดน้ำสบู่ออกด้วยผ้าขนหนู
ห้า การขับถ่าย บนพื้นโลกมีห้องสุขา บนอวกาศก็เช่นเดียวกัน ซึ่งภายในมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการปัสสาวะ โดยมีรูปร่างเป็นกรวยสำหรับเก็บปัสสาวะ อากาศจะถูกดูดผ่านกรวยเพื่อดึงปัสสาวะเข้าไปในเก็บในถุงภายในกรวยซึ่งถุงนี้จะถูกเปลี่ยนทุกวัน ส่วนของเสียที่เป็นของจะถูกเก็บไว้ในอุปกรณ์ต่างหาก ก่อนถูกนำไปทำให้แห้งและเก็บกลับไปยังโลกเพื่อวิเคราะห์
หก การออกกำลังกาย เนื่องจากสภาวะไร้น้ำหนักในห้วงอวกาศมีผลให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆในร่างกายลีบเล็กลง เพราะไม่ต้องรับน้ำหนักกับสิ่งใดเลย ดังนั้นเหล่านักบินอวกาศจึงจำเป็นต้องออกกำลังกายเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้อยู่เสมอ อย่างน้อยวันละสองชั่วโมงครึ่ง โดยจะเน้นกล้ามเนื้อแขนและขาเป็นหลัก นอกจากนี้แล้วยังเป็นการกระตุ้นการสร้างมวลกระดูกพร้อมกับเรียกความแข็งแรงกลับมาด้วย
ผู้ชายใส่น้ำหอม ผู้หญิงใส่น้ำหอม
I'm a boss ass bitch, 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 bitch.
และนี่คือการหัวเราะทั่วไปของผู้หญิง และนี่คือคุณเวลาหัวเราะ คอต้องเป็นอะไรอ่ะ กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดีอะค่ะ อัพลงเฟซ
What will we have? Believe the time is always forever, and I always be here. Believe it till the end. I won't go away and won't say never. It doesn't have to be friend. You can keep it till the